สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ช่อง ฟอร์ด แมวเหมียวนะคะ วันนี้แมวเหมียวจะมาสอนพี่ๆทุกคนใช้งาน ฟอร์ดพาส นั่นเอง วิธีการใช้งานนะคะไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ แล้วก็สะดวกสบายยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในคลิปเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนจะต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาก่อนนะคะ ให้อยู่ในมือถือเราก่อน ดาวน์โหลดผ่าน iOS หรือว่า Apple Store อะไรดาวน์โหลดได้หมดเลยนะ พอดาวน์โหลดมาปุ๊บ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้เลยจะเป็นขึ้นว่า ฟอร์ดพาส แบบนี้ พอเรากดเข้าไปนะคะ ในแอปพลิเคชัน ทุกคนเนี่ยจะต้องรถใหม่ป้ายแดงนะคะ จะต้องกดสร้างบัญชีให้ก่อนนะ คือเดี๋ยวบอกไว้ก่อนว่าขั้นตอนนี้พี่ๆไม่ต้องห่วงว่าพี่ๆที่มาออกรถกับแม่เหมียวนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ทุกขั้นตอนเลย แต่สำหรับคนที่อยากรู้นะคะ ก็จะอธิบายไปในคลิปนี้เลย ก่อนอื่นค่ะ มันก็จะต้องให้ลงทะเบียนผ่านชื่อนามสกุล อีเมล แล้วก็รหัสผ่านนะคะ รหัสผ่านเนี่ยประกอบไปด้วยตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กตัวเลข แล้วก็อักขระพิเศษอย่างเช่น ดอกจัน สี่เหลี่ยม หรือว่า at sign นั่นเองค่ะ เมื่อเราเอ่อลงสมสมัครเสร็จแล้วนะคะ มันจะให้เรากรอก โอ ที พี จะมี โอ ที พี ส่งมา message เรา เราก็กรอก โอ ที พี เข้าไป พอกรอก โอ ที พี เข้าไปถึงจะใช้งานได้นั่นเองค่ะ แต่ว่ากรณีแบบนี้นะคะ แม่เหมียวเนี่ยสมัครไว้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะขอเข้าสู่ระบบแป๊บหนึ่งนะคะ เราจะได้เอ่อเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยกับในคลิปนี้นะคะ ว่ามันดียังไงนั่นเอง หลักๆนะคะ มันก็สามารถเอ่อสตาร์ทรถดับเครื่องผ่านมือถือได้เลยนะคะ แล้วก็ปลดล็อกรถก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ อ่า ก็พอเราเข้าสู่ระบบแล้วนะคะ เดี๋ยวดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งเอ่อขั้นตอนนี้เดี๋ยวแม่เหมียวบอกก่อนระหว่างรอดาวน์โหลด ก็คือว่าตัว ฟอร์ดพาส เนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งหมดเอ่อสิบกว่าเครื่องเลยค่ะ พอเชื่อมต่อใช่ไหมคะ มันจะต้องเครื่องแรกเนี่ยจะต้องกดอนุญาตให้เครื่องอื่นเข้า อย่างเช่นเอ่อสามีภรรยาออกรถกับแม่เหมียวไปนะคะ พี่ผู้ชายสามีเนี่ยใช้รถอยู่เป็นประจำนะคะเอ่ออยากจะใช้เครื่องภรรยามาเชื่อมต่อด้วย ก็กดทำขั้นตอนแบบเมื่อกี้แหละ แล้วก็พี่ผู้ชายจะต้องกดยอมรับด้วยนะคะ ก็คือกดอนุญาตให้อีกเครื่องนึงเข้ามาใช้นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ พอเราเข้าใช้งานได้แล้วนะคะ ตัวหน้าจอนะคะจะเป็นแบบนี้ มันก็จะบอกเลยว่ารถเราเนี่ยเป็นสีอะไร รุ่นอะไรนะคะ อ่า พอเมื่อมันบอกเสร็จแล้วปุ๊บ ตัวนี้ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง อ่า ตัวนี้นะคะ มันจะเป็นระบบเกี่ยวกับการสตาร์ทรถกับปลดล็อกรถ เดี๋ยวแม่เหมียวจะลองให้ดูในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะอธิบายรายละเอียดในแอปก่อนนั่นเองค่ะ อ่า ตัวนี้นะคะ ค้นหาตัวแทนจำหน่าย ถ้าต้องการกรณีเราไปต่างจังหวัดนะคะ แล้วเราอยากรู้ว่าศูนย์อยู่ไหนอยู่ใกล้เรานะคะ อ่า อันนี้กดตกลงไปก่อน จิ้มได้เลยค่ะ อย่างตัวเนี้ยแม่เหมียวอยู่ในกรุงเทพเนาะ มันก็จะมีอยู่รอบตัวเลยนั่นเอง อยากเข้าศูนย์ไหนกดศูนย์นั้นค่ะ กลับมาที่หน้าแรกเหมือนเดิม เอ่อ ถัดไปนะคะจะเป็นรถยนต์ รถยนต์เนี่ยมันจะบอกเลย นี่อัปเดตเมื่อ สิบสอง ชั่วโมงที่แล้วใช่ไหม มันจะบอกเลยว่ารถเราเนี่ยจอดอยู่ตรงไหน และน้ำมันที่อยู่ในตัวรถอะค่ะ ใช้ได้อีกเท่าไหร่นะคะ สถานะรถยนต์เป็นยังไง เริ่มต้นกำหนดการนะคะ อายุน้ำมันเครื่อง ตัว Ford Next Gen นะคะ บอกเลยว่า สอง ปีเช็คระยะ หนึ่ง ครั้ง แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะ ถ้าเราอยากรู้ความหนืดของน้ำมันเครื่องนะคะ เข้ามาตรงนี้ค่ะ อายุน้ำมันเครื่องอยู่ด้านล่างสุดนี่นะ กดหน้ารถยนต์อยู่ด้านล่างสุด กดไปปุ๊บ มันจะบอกเลยว่า เอ่อ ถ้ามันมาถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บเนี่ย คือจะต้องเข้า เข้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะ แต่อย่างเครื่องเนี้ย ตัวเนี้ยมันเป็นรถเทสไดรฟ์นะคะ รถใหม่ อายุน้ำมันเครื่องเนี่ยคงเหลือ เก้าสิบเจ็ด หมายความว่ายังใช้ได้อีกยาวๆเลยค่ะ แล้วก็ถ้า ถ้ามันมาจริงๆ ถ้ามันเหลือสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็แนะนำให้เตรียมเข้าศูนย์ได้แล้วนะ พออยากเข้าศูนย์แล้วปุ๊บ กดค้นหาผู้แทนจำหน่ายเลย อันไหนที่อยู่ใกล้ก็เข้าอันนั้นนะคะ อันนี้จะสะดวกสบายมากเลย เวลาอยากรู้ว่ามีน้ำมันเครื่องเท่าไหร่ แต่ในรุ่น Raptor และ Everest นะคะ มันจะมีระบบฟังก์ชันก็คือ เอ่อ บอกแรงดันของล้อนั่นเองค่ะ ก็จะเช็คแบบนี้แหละเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้ Wildtrak ไม่มีเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็ถัดไปนะคะ ด้านบริการ ด้านบริการนะคะ ก็จะเป็น Book Service หมายความว่า Book Service เนี่ย ค้นหาผู้แทนจำหน่ายจำหน่ายนะคะ ก็คือกดไปตรงนี้ และบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตัวนี้นะคะ จะเป็นบริการของ Roadside Assistance นะคะ ถ้าเกิดว่าเอ่อพี่ๆเนี่ยไปรถเสียระหว่างทางที่ไหนก็แล้วแต่กดตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องหาเบอร์รถยกให้ให้ยากอีกต่อไปนะคะ กดโทร เพราะว่า Ford เนี่ยประสานงานกับรถยกรถยกไว้ทั่วประเทศและพอกดเข้าไปปุ๊บมันจะโทรเราอยู่ตรงไหน มันจะโทรหาคนที่ใกล้เราที่สุดให้มายกรถให้เรานั่นเองค่ะ และ Ford นะคะ เอ่อ เติมน้ำมันให้นะคะ เอ่อ ห้ากิโล หนึ่งปีเนี่ยให้บริการสองครั้งนั่นเองค่ะ แต่ว่าแบบนี้อย่าไม่แนะนำให้ใช้งานดีกว่า เราควรจะเตรียมความพร้อมก่อนออกเดินทางนั่นเองนะคะ แต่ว่าก็มีไว้ช่วยเหลือเวลาฉุกเฉินนั่นเองค่ะ และคู่มืออ้างอิงตัวนี้ ก็จะเป็นปัญหาเป็นคำถามที่พบบ่อยนั่นเองค่ะ ว่าเป็นคู่มือการใช้งานค่ะ คำถามที่พบบ่อยว่าใครเจอปัญหาอะไรนะคะ เขาก็จะมาบอกในนี้ ว่างๆก็ลองกดเข้าไปเล่นได้เลยนะคะ โอเค ด้านค้นหาตัวนี้ก็คือค้นหาศูนย์บริการนั่นเองค่ะ ก็คือส่วนใหญ่ก็จะค้นหาศูนย์บริการเยอะมากนะคะ โอเค อ่ะ และเดี๋ยวลำดับถัดไปนะคะ เราจะไปดูค่ะว่าตัวเนี้ยสตาร์ทรถผ่านแอปพลิเคชันทำได้จริงไหมนะคะ ขอดับเครื่องก่อนนะ นี่นะคะแม่เหมียวถือกุญแจออกมาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมาทดลองให้ดู เดี๋ยวกล้องเข้ามาใกล้ๆเลยค่ะ ก็คือถ้าเกิดเวลาเราจะต้องการสตาร์ทรถนะคะ ให้กดปุ่มตัวนี้ค้างไว้ ทำแบบนี้เลย อ่า อันนี้คือรถเนี่ยสตาร์ทติดแล้วนะคะ ดูจากไฟได้เลยนะคะ ว่ารถสตาร์ทติดแล้ว แล้วพอรถสตาร์ทติดนะคะ ถ้าเราต้องการ คือรถสตาร์ทติดปุ๊บรถเนี่ยจะยังล็อกอยู่นะคะ ไม่ต้องห่วงว่าคนจะสามารถขับรถของเราออกไปได้นะคะ แต่ถ้าเราต้องการปลดล็อก อุ๊ย ใช้ลูกไปหยิบของที่รถหรืออะไร ก็กดปุ่มนี้นะคะ ปุ่ม ปุ่มนี้เนี่ยกดค้างไว้ปุ๊บ อ่า มันจะหมุนแบบนี้ รถจะปลดล็อกให้นะคะ ดูจากไฟเลี้ยวได้เลย และถ้าเกิดว่าเราต้องการกดล็อกรถนะคะ เราก็กดตัวนี้ค้างไว้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะ อ่า อันนี้คือเราทำงานเร็วเกินไปนะคะ โอเค ไม่เป็นไร แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นแตรและไฟ แตรและไฟตัวนี้ก็คือสามารถ กดได้เวลาต้องการค้นหารถ เวลาไปจอดตามศูนย์ ศูนย์หรือว่าห้างสรรพสินค้านะคะ เวลาเราหารถไม่เจอกดตัวนี้ปุ๊บ มันจะหารถให้เรา แต่ว่าเสียงมันจะดังนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาดับเครื่องนะ ว่าดับได้ไหม โอเคค่ะ เครื่องดับเรียบร้อยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะพี่ๆ ก็วันนี้นะคะแม่เหมียวมาสอนใช้งานระบบ ฟอร์ดพาส นะคะ ว่าเอ่อตัวนี้มันใช้งานยังไง เชื่อมต่อยังไง ถ้ามีคำถามนะ ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวมาตอบเองนะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ